Silver Surfer คือตัวละครมนุษย์ต่างดาวที่ปรากฏตัวในการ์ตูนและภาพยนตร์ Fantastic Four กลุ่มฮีโร่ครอบครัวจากค่าย Marvel ที่มีภาพยนตร์เข้าฉายอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน Silver Surfer ก็มีเกมของเขาด้วยลงเครื่อง NES หรือว่า Famicom ของบ้านเรา ส่วนเกมเนี้ยก็อยู่ในระดับตำนานครับ เพียงแต่ว่าระดับตำนานในด้านของความยอดแย่ แย่อยู่ในระดับที่ว่าคนเล่นต้องร้องโหยหาอ้อนวอนขอชีวิต ดูจากหน้าปกเกมแล้วผมคงจะคิดไปเองหรือเปล่านะ เหมือนเขากำลังจะบอกแล้วว่า
หนีไป ทุกคนหนีไป
เกม Silver Surfer จะให้คุณได้เลือกว่าจะเริ่มด่านไหนก็ได้ครับ จากบอสทั้งหมด ห้า ตัว ผมเริ่มมาก่อนสักตัวละกัน เริ่มจาก Firelord เกม Silver Surfer เป็นเกมแนว shooting ที่ What นี่คือเกมแนวยานยิง แต่เราไปชนกระฉากไม่ได้เหรอ คนเล่นครั้งแรกมันต้องตายแบบผมแน่ๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ What ศัตรูในเกมโดนทีเดียวตาย ใช่ครับ Silver Surfer มนุษย์ต่างดาวผู้แข็งแกร่ง แต่ไม่ว่าจะโดนอะไรก็ตามในเกมนี้ โดนแค่ครั้งเดียว สิ้นชีพทันที ไม่มีหลอดเลือดให้ แม้กระทั่งพิกเซลเดียวก็ปิดชีพคุณได้ทันทีเลย โอ้ยขอบเล็กๆแบบนี้มันก็ตายแล้วนั่น และผมก็ game over โดยที่ยังไม่ได้ยินเสียงเพลงในด่านเกิน สิบ วินาทีด้วยซ้ำครับ การควบคุมเกมนี้มันแปลกมาก หลายเกมเวลากดยิงเราสามารถกดค้างเพื่อให้กระสุนปล่อยได้อย่างต่อเนื่อง แต่เกม Silver Surfer คุณต้องกดรัวๆเพื่อให้กระสุนมันออกมาต่อเนื่อง ไม่งั้นมันจะยิงไม่ออกครับ มันจะออกมานัดเดียวแล้วเงียบไปเลย ซึ่งการยิงเกมนี้สำคัญมาก เพราะถ้าคุณไม่ยิง คุณจะโดนศัตรูชนตายครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยว่าเกมมันยากสุดๆ ก็เพราะว่าศัตรูเกมเนี่ยหลายตัวมันไม่ตายในนัดเดียว ต้องยิงประมาณอย่างต่ำสามนัดครับถึงจะตาย แต่ดูจากจำนวนศัตรูและการขยับสิครับ มากันแบบนั้นเนี่ยจะยิงตายให้หมดมันเป็นไปไม่ได้ โอ้ย เดวิด อา ผมใช้เวลาอยู่กับด่านแรกเกือบหนึ่งชั่วโมงครับกว่าจะผ่านได้หนึ่งชั่วโมงจริงๆ เพราะผมเล่นแบบไม่ได้ save state เราจะเล่นกันแบบคลาสสิกแบบคนสมัยก่อนเล่นกันครับ ผมจะไม่ save state จะไม่ใช้การโกงเป็นอันขาด และเกมนี้ถ้าคุณ game over คุณต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรก และทุกๆครั้งที่คุณตาย นี่คือภาพที่คุณจะได้เห็นครับ ภาพ Silver Surfer นั่งเศร้าสลดแบบอนาถา เหมือนกับเป็นตัวแทนของคนเล่นที่ถามตัวเองว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ผมมั่นใจเลยว่าภาพนี้จะติดตาคุณไปเข้าฝันแน่นอน ผมวนอยู่กับเจ้า Firelord นานมากครับ และแล้วผมก็ผ่านมาได้สำเร็จ อาจจะเห็นว่าไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่ของจริงแล้วเป็นชั่วโมงครับ คุณผ่าน section แรกแล้ว ใช่ครับ นี่เพิ่งผ่านแค่ section เดียวเท่านั้น เมื่อเริ่ม section ที่ สอง ในบางด่านเกมจะเปลี่ยนจากมุมมองด้านบนเป็นมุมมองด้านข้างครับ แต่ความยากและความกวนของเกมนี้ยังเหมือนเดิม ไม่สิผมว่ามันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำโอ้ยฟักทองดักตีผม เอาใหม่ใหม่ใหม่ครับ ต้องระวังฟักทองระวังเงาะ ระวังเงาะเออเฮ้ยโอ้ยหัวมงทำเฮ้ยมี power up ให้เก็บครับ เก็บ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  What the เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้ไม่แฟร์ครับ นี่คือจุดที่เรียกเป็นภาษาบ้านๆว่าจุดดักคาวาอี้ครับ ถ้าคุณเก็บไอเทม power up แล้วย้อนกลับไปตามหลักเกมเมอร์ปกตินะครับ คุณจะโดนฉากที่บังคับตายครับ โอ้ผมว่าคนทำเกมนี้เขามีความสุขแน่นอนครับ เฮ้ๆแกโดนหลอกแล้ว เอาล่ะไปต่อไปต่อเราต้องผ่านให้ได้ครับวัดวัดวัดผีฟักทองอยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาเฉยเลย มันมันพุ่งมาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ฮะ เราทำลายฉากแล้ว แต่ฉากที่พังก็ฆ่าเราได้ด้วยเหรอ ได้ไงอ่ะ เอาละครับระวังฉากยิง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 อย่าชนอย่าชนวัดชนโม่ก็ไม่ได้ครับ โม่สีแดงชนไม่ได้ โอ้ Silver Surfer ผู้ยิ่งใหญ่ ชนหม้อตายอนาถผมว่าด่านนี้ผมไม่ไหวเลยครับ ผมว่าเราต้องลองเปลี่ยนด่านดูครับ Emperor หรือทานอสแต่สีเขียวตกใส่ ฉากนี้เป็นฉากที่มันเอาอาวุธสงครามยกมาทั้งกองทัพเลยครับ โอ้สมกับเป็นจักรพรรดิจะหัว จรวดผ่านจอไปแล้วก็ฆ่าเราได้ด้วย นี่เราตายจากอดีต โอ้ ทุกคนทุกคนดูนี่ มันยิงมาแบบนี้ผมจะหลบยังไง ลองดูองศาการยิงมาสิครับ มันยิงมาทีคือแบบ ยิงพร้อมกันทั้งจอเลยอะโอ้ my god ที่ด่านนี้แตกต่างจากด่าน Firelord ด่านที่แล้วคือ ฉากเราชนได้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรชนได้ตั้งแต่แรกแล้วนะ ไม่ใช่ทำฉากให้เราชนไม่ได้ แต่ถึงจะชนได้มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนความยากในเกมเลยครับ ดูความเร็วและจำนวนกระสุนด่านนี้ซะก่อนผมว่าปัญหาใหญ่ๆเลยเนี่ย คือ Silver Surfer มีจุดให้โดนยิงหรือ hitbox ที่ใหญ่มากครับทำให้โดนยิงสอยง่ายมาก ถึงเกมนี้จะมี checkpoint ให้ แต่ถ้าคุณตายจนหมด มันก็ game over อยู่ดีครับ ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกทำให้ความคืบหน้าของคุณเนี่ย กลายเป็นแค่ความทรงจำสีจางๆ ด่าน Emperor เนี่ยผมก็เล่นอยู่นานมากครับ ไม่ผ่านสักที ผมปล่อยให้มันปกครองดาวรถถังไปแล้วกัน ผมไม่เอาแล้ว ผมไปด่านอื่นต่อดีกว่า ผมขอไปสู้นายแว่นแดงนี้แล้วกัน Processor หรือ Hitman Bret Hart นักมวยปล้ำในอดีต ด่านนี้เราได้เล่นมุมมองด้านข้างก่อนครับ แต่ผมในอดีตไม่รู้มาก่อนเลยว่า การเลือกด่านนี้มาเล่นเนี่ย มันคือความคิดที่ผิดมหันต์เพราะนี่คือด่านที่มีศัตรูที่ปล่อยกระสุนที่หลบยากที่สุดในเกม มันมีกระสุนที่แตกออกและเป็นกระสุนอีกทีได้ ดูสิครับ ศัตรูพุ่งขึ้นมาก็หลบยากแล้ว แต่มันดันแตกตัวและระเบิดเป็นกระสุนต่อเนื่อง และมันก็เป็นอย่างนี้ทั้งด่านเลยครับ และนี่ยังไม่รวมป้อมปืนต่างๆอีกมากมาย ป้อมปืนที่ล็อกตำแหน่งเราได้ด้วยครับ ขยับไปไหนมันก็ยิงมาทางนั้น แทบจะหลบไม่ได้เลยถ้าโดนดักหน้าดักหลัง ตุยแน่นอน พอเล่นมาจะถึงด่านเนี้ยผมก็เริ่มรู้สึกได้อีกอย่างแล้วครับว่า Silver Surfer เนี่ยมันขยับช้ามาก ช้ากว่ากระสุนศัตรูสุดๆ คือถ้ามันยิงมาทางเราเนี่ยเราตายแน่นอนครับ เพราะกระสุนส่วนใหญ่มันยิงทำลายไม่ได้ ผมเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดตรงนี้อยู่นับไม่ถ้วน ผมเจ็บปวดกระดานดีมากครับ หลบกระสุนมันไม่ได้สักที ไม่ว่าคุณจะขยับแค่ไหน Silver Surfer ก็ช้าเสมอครับ ไม่อยากเชื่อเลยครับว่าตั้งแต่เราเล่นมาเนี่ยด่าน Firelord ที่ผมเล่นมา มันจะง่ายสุดซะงั้น ที่บอกว่าง่ายเนี่ย มันก็ยังยากโคตรๆครับ ยากชิบหายเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ ผมต้อง move on เอาล่ะ ผมว่าขอไปล่างสุดแล้วกัน Reptyl ให้ผมบอกตามตรงครับ ด่านนี้นี่แหละมีความหวังที่สุดแล้ว รู้สึกไปได้ไกลมากหลังจากที่ผมเวียนว่ายตายเกิดอยู่สักพัก ผมก็เริ่มจับจังหวะได้ครับ What สะพานโดนไม่ได้งั้นเหรอ นี่แหละครับที่ผมบอกบ่อยๆ เกมนี้เหมือนเราเล่นเกมวัดดวงอะครับ วัดดวงว่าตรงไหนโดนได้หรือโดนไม่ได้ ถ้าคุณทายผิด คุณตาย ถ้าคุณทายถูก คุณก็ยังตายอยู่ดี เพราะมันจะมีอย่างอื่นมาสอยคุณต่อ ฮะ What เป็ดยางโง่ๆก็ฆ่า Silver Surfer ได้เหรอ ทำไมเป็ดยางนิ่มๆมันถึงปราบ Silver Surfer ได้กันนะ ไม่เข้าใจ หลังจากที่ผมตายมานับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดผมก็ถึงบอสประจำ section หนึ่งครับ เชื่อปะ บอสง่ายมาก ถ้าคุณอยู่ตำแหน่งนี้แบบผมเนี่ย คุณก็ผ่านมาได้ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องขยับตัว ยิงมันรัวๆแบบนี้ก็ผ่านเลย เป็นไงล่ะ เจอโกงซะบ้าง โดนซะ โดนไป yes section สอง มันทำให้ความรู้สึกฟินที่ผ่านด่านเมื่อกี้มันหายไปเลยครับ เพราะมันมีคลื่นน้ำที่แสนปวดตา และกระสุนศัตรูที่แยกร่างได้กลับมาอีกแล้ว กระสุนที่ว่ามันแทบจะแฝงมากับน้ำเลยครับ มองไม่ออก ด่านนี้ผมแนะนำให้คุณยิงปุ่มสีแดงๆครับ มันจะมี power up หรือไม่ก็ระเบิด ที่คอยเคลียร์ทุกอย่างในฉากให้ ซึ่งสำคัญมากๆเลยครับระเบิดตัวนี้ เอาล่ะเก็บเก็บเก็บ What เฮ้ย ไอสีแดงอันสุดท้ายมันเป็นกับดักครับ มันมีปุ่มสีแดงปลอม ถ้าคุณยิงโดนมันจะแยกร่างโจมตีอย่างรวดเร็ว การันตีว่าคุณตายแน่นอน เกมนี้มันจะดักเยอะเกินไปแล้ว บอสด่านนี้เป็นเต่าปล่อยเต่า และไม่น่าเชื่อครับ มันจัดการง่ายมาก ยืนเฉยๆยิงไปเรื่อยๆ ก็ผ่านแล้ว โหมันไม่ใช่แล้วครับ ออกแบบด่านไม่ควรยากแบบนี้ ส่วนบอสก็ไม่ควรง่ายแบบนี้ นี่มันยืนเฉยๆก็ผ่านแล้ว เอาละครับ section สองผมว่าเราจะ section สามฮะ ยังไม่จบอีกเหรอ ด่านนึงมีกี่ section กันแน่เนี่ย แล้วเราก็มาถึงบอสครับ หน้าไม่เหมือน Reptyl หน้าปกเลยครับ หน้าตาที่แสนน่าเกรงขามเนี่ยทำไมเข้าฉากเจอกัน หน้าตาเหมือนพ่อบ้านเลี้ยงลูกอ่อน เขาพกลูกมาสู้ด้วยครับ บอสตัวเนี่ยผมก็ติดกับมันนานสุดๆเลย เพราะจุดอ่อนที่ยิงได้มันแค่หัวครับ คือทั้งตัวเนี่ยเรามีโอกาสทำความเสียหายมันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายครับ ซึ่งเราก็ต้องหลบไปยิงไป ลำขึ้นลำลง ลำไปมาเรื่อยๆครับ มันไม่ตายสักที และอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าคุณตาย power up ที่คุณสะสมมาจะหายไปหมด หมายความว่าถ้าคุณอยากจะจัดการบอสได้เร็วๆ คุณต้องสะสม power up มาและห้ามตาย ตาย ตาย ตายเถอะ ได้โปรด เฮ้ย เฮ้ย เราชนะแล้วครับ เราทำได้ นี่คือภาพที่งดงามที่สุดเท่าที่ผม <laughs> เคยเห็นตอนเล่นเกมนี้มาแล้ว ภาพที่ Silver Surfer เบ่งกล้ามประกาศชัยชนะ หลังจากที่ผมโดนสอยร่วงไปเป็นพันตัวได้ เอาละด่านต่อไปครับ Mephisto ผมอยากจะบอกตัวผมในไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้เลยครับ ว่ากัปตันเนี่ยช่างไร้เดียงสานัก เพราะนี่คือด่านที่มีศัตรูมากที่สุดในเกม มันคือประตูแห่งนรกที่รวมผีไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกากอย ผีเอ่อพาคีริ้ว ผีลงพุง ผี ดี เอ็น เอ เหรอ อาจจะมาจากคาบชีวาก็ได้ครับ และผีพวกเนี้ยอึดสุดๆ ยิงทีเดียวไม่ตาย สามทีก็ไม่ตายครับ ต้องมากกว่านั้น และดูด่านนี้สิครับ ดู pattern ของมัน มีทั้งหินที่ห้ามชน ศัตรูที่ออกมาแบบไม่จำกัด และความเร็วของศัตรูที่ขยับทีวิ่งเกือบทั้งฉากเลย ผมว่า Mephisto ยากสุดแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้ว ผมว่าต้องเปลี่ยนด่านครับ ผมกลับไปเจอ Firelord ดีกว่า ผมว่าใกล้เคียงที่สุดแล้ว กดย้อนกลับไปแล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ทำไมหน้าจอมันเหมือนกลับออกไปข้างนอก ทำไม ทำ ทำไม What มันไม่เล่นต่อให้ เฮ้ยเดี๋ยว ผมปาดบอสไปแล้วนะ แล้วมันหายไปไหน ถ้าคุณไปสู้บอสตัวไหนก็ตาม คุณจะต้องชนะตัวนั้นให้ได้ครับ ห้ามเปลี่ยนใจ ห้ามเปลี่ยนด่าน เพราะมันไม่ให้ออกไปเลือกใหม่ครับ ถึงคุณจะปราบบอสมาได้กี่ตัวแล้วก็ตาม ถ้าเลือกกดออกตอน game over ทุกอย่างจะหายไปหมดเลยครับ ไม่มีเล่นต่อ ไม่มี save ให้ ไม่มี password ไม่มีอะไรเลย พอกันดีผมขอสรุปว่าเกม Silver Surfer อย่าไปเล่นครับ เจอแล้วให้หนีไปจากเกมนี้ ตำนานที่เขาเล่ากันว่านี่คือเกมสุดแย่คือของจริงครับ นี่มันไม่ใช่ Silver Surfer มันคือ Silver Suffer ครับ ผม suffer กับเกมนี้มาก เนี่ยจะเป็นรายการครั้งแรกและรายการครั้งสุดท้ายก็ได้ครับ ใครที่ยังดูมาถึงตอนนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์วิดีโอเยียวยาจิตใจอันแสนบอบช้ำของผมจะขอบคุณมากเลยครับ แสดงความรู้สึกผ่านคอมเมนต์ใต้วิดีโอว่ารู้สึกยังไงกับเกมนี้ หรืออยากให้ผมเล่นเกมไหนก็บอกกันมาได้เลย แต่ห้ามบอกว่า Silver Surfer นะครับ ผมพอแล้ว ทุกคนหนีไป